พายุถล่มนะครับ บ้านเสียศูนย์พังระเนระนาด เคยเห็นพายุแรงขนาดนี้นะครับที่
โยดเยดเอ้ย
น้ำ
ห้อแม่ กระต่ายลาคา หมาหางาขาคาโยดเยด
โยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆ
เอ้ ย ชอบแม่ กระต่ายลายคาหมาหา ขาคาโยดเยด
<laughs>
ฝนตกข้าวหวานไปซ่อนอยู่ที่ไหน ไปหลบอยู่ที่ไหน
ที่ตลาดเรา
เอออยู่ไปอยู่ พูดดังๆที่ไปไปหลบอยู่ที่ไหนนะ
ที่ตลาดเรา
โอ้ ดังๆดังๆ
ที่ตลาดเรา
เออไปหลบอยู่ที่ตารางเรา อ้าวอ่ะ ไปหลบอยู่กับใคร
กับยายด้วยค่ะ
เออกับยายด้วยเกิดพายุเออพายุฤดูร้อนข้าวหวานเลยไปหลบอยู่ที่ไหนนะ
นี่ไงลมพัด
ใช่ข้าวหวานไปหลบอยู่ที่ไหน
ที่ที่ตลาดเรานะคะ
ที่ตารางเล้าชี้ชี้ตารางเล้าอยู่ตรงไหนตรงไหนที่ ข้าวหวานอ่าเดินไปไปชี้ดูอ่าเดินมาทางนี้ตรงไหนตรงไหนเดินมา
ตรงนี
ตรง้ไหนตรงไหนยายไม่เห็น
ตรงนี้
นี่ตรงไหนนี่เดินมาชี้ที่ว่า ยายกับข้าวหวานมาหลบอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
ไหนนั่งอยู่ตรงไหนชี้ชี้
อยู่ตรงนี้
เออไปนั่งอยู่ตรงนี้ตรงตารางเรา <laughs> อันนี้คือยุงข้าวนะครับตารางเราเกิดพายุฤดูร้อนข้าวหวานกับยายยายไปหลบอยู่ที่ หลบอยู่ที่ไหนนะ
ที่ตลาดเรา
โอ้ไม่ดังเลย
ที่ตลาดเรา
ที่ตารางเราเอาชี้ที่ตารางเราอยู่ที่ไหนนานไปหลบอยู่ที่นั่นเอ้ยเก่งจังเลย ตกลมพัดแรงไหม
นี่ไง
อ่าไหนลมพัดอยู่ทางไหนเอ
นี่ไง
อลมพัด ต้นไม้เป็นไงลมไหม อ่าต้นไม้ลมด้วยนี่ลม นี่นะครับสภาพเอ่อ บ้านคุณยายจิตหลังคาออก นะครับ หลังคาเปิด นะครับเห็นไหมครับนี่พังไปหมด ฝนรั่วทั้งคืน นี่หลังคาเนี่ยก็ พังนะครับ น้ำเต็มบ้าน นี่นะครับสภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นพายุที่รุนแรงมาก ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นพายุฤดูร้อน นี่นะครับคือบ้าน พ่อใหญ่เอกยายติ๋ม บ้านพ่อใหญ่เอกบ้านยายติ๋มหลังคาออกทั้งหลัง นี่นะครับ หลังคาลงมากองอยู่ที่พื้น นะครับ เป็นพายุที่รุนแรงมาก ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็น นะครับ นะครับคือสภาพบ้านของ พ่อเอกที่โดนพายุนะครับหลังคาเปิดออก อันนี้บ้าน ช่างไหมนะครับก็ ต้นไม้ใหญ่ล้มทับนะครับต้นเชง นะครับ ล้มทับพังทั้งหลัง นะครับ นี่ก็ต้นไม้ที่สวนนะครับล้มระเนระนาด นะครับ เสียหายหมดนะครับ ว่าพายุนี่รุนแรงมาก นะครับ ต้นไม้ นี่นะครับก้าวหวานกับยายๆกำลังมาชมสวน อ่า นะครับ บุญหลายสายยาวอยู่ต้นตะเคียนขาดลงมาไม่โดนหลังคา
แต่ว่าบ่ถูกว่าเตี้ยบ่ถูก
อ่า เห็นไหมครับขาดครึ่งเลย ลมแต่แล้วเป็นลมหมุนลมเล็กที่แรงมาก ครับ
มันมันมันบ่ลงไปทางสังกะสีเจ้าว่าติ
อืม
เตะลงลงจักครึ่งบ่ล่ะสังกะสี
บ่ถือ นี่นะครับ โค่นล้มระเนระนาด
มันก็ เพิ่นไปเบิ่งของเพิ่นติ
เพิ่นหาเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นบ่เสียดายดอกเฮียนมันเสียดายป้าตัวแกงเพิ่น
เออ
เพิ่นได้ขายเนาะเฮียนมันก็ได้ขายเนาะ
เออ เออบักตัวบักแตงเพิ่น
เออเฮียนบ่ได้ขายเด้บ่แป้งตัวก็ได้
อัน
โอ้มันคือมาจังแต่ไหม คือลงซื้อคักซื้อแน่แท้
มันเพียกมันเพียกมันเพียก
เบิ่งใครแน่ครับเฮียนผมแต่ว่าข้างหลังเบิ่งบ่ได้
ต้นหยังล่ะ
ต้นมะมี่เฮือมาต้นบะมะเข่งต้นมะเข่งตัวนี้
ต้นบะเข่ง
เอาต้น
ต้นบักเข่ง
ต้นตั้งคุณคือต้น
ต้นบักเข่ง
ตั้งหลังเลยบ่
ข้างหลัง
ท่าน
พังเออ ก็หวานไปหลบอยู่ที่ไหนตอนลมพัด <laughs> ไปหลบอยู่กับใคร นะตอนพายุมาข้าวหวานไปหลบอยู่กับใคร
ยายนะ
หลบอยู่กับยายไปหลบอยู่ใต้ตารางเล้า <laughs> หมอบอยู่ใต้ตารางเล้าน่าสงสารนะครับข้าวหวาน
ฝน
ต้องไปหลบอยู่ใต้ถุน ยุ้งข้าวนะครับ นี่นะครับ
อยู่ดีๆยุ้งข้าวก็ น้ำน้ำมาทำไมมันไหล
<laughs>
เปียกหมดต้องวิ่งออกมา
อ่า
ต้องหมุนออกมา
ออกไงนู่นหลังคาเปิดหมดแล้วจะได้หลังคาใหม่คราวนี้แหละ
ขึ้นไปเบิ้งไปล่ะ
อ่า ตึงจอท่อตึงผู้ซอยมาเบิ่งได้หลังคาใหม่แท้ๆว่าท่านอ่า อ่า ได้ผู้ใดจักแฟนมื้อนี่ <laughs>
เดี๋ยวอำเภอสิเขาว่า
สวัสดีครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ยี่สิบสี่ ตอนเวลาประมาณห้าโมงเกือบหกโมงเย็นนะครับเกิดพายุฤดูร้อนพัดอย่างหนัก อันนี้ต้นไม้ที่นานะครับ ขาดครึ่งนะครับ ต้นยางใหญ่ก็ขาดอันนี้ต้นพุงใหญ่ก็ขาดลงมานะครับ นะครับความแรงของลมพัดมานะครับนี่ ตกอยู่กลางทุ่งนา นี่นะครับ ดอกมันปลานะครับดอกมันปลา ต้นดอกมันปลาก็ขาดครึ่งนะครับ ไอ้นี่ต้นนี้ดอกพยอมนะครับนี่ขาดครึ่งนี่ นี่ก็ดอกมันปลาก็ขาดครึ่ง ขาดครึ่งทั้งสองต้นนะครับสำหรับดอกมันปลา เป็นที่น่าเสียดายมากนะครับ นี่แหละครับความแรงของลมพายุฤดูร้อนนะครับขาดตกลงมาอีก ใส่อีกทุ่งนาอีกด้านหนึ่ง นะครับ นี่ครับดอกมันปลานะครับ สู้แรงพายุไม่ไหวนะครับขาดครึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ขาดครึ่ง นะครับ นี่นะครับขาดครึ่งตกลงมา ระเนระนาดนะครับส่วนบ้าน ที่ของคุณพงธิวาสิทธิแสน ซึ่งมาทำใหม่นะครับ ปรากฏว่าเพิ่งมุงเสร็จ ก็ ล้มลงมาทั้งแถบนะครับ นี่นะครับ ล้มลงมานะครับ เสียหายทั้งหลังนะครับ ก็มาทำเพิ่งทำบ้านใหม่เพิ่งมุงเสร็จ พายุก็มาพอดี นี่นะครับ ระเนระนาดความเสียหายจากพายุ เสียดายดอกมันปลานะครับ เว้าไปนับเนี่ยแล้วว่าขึ้นมาอย่าง
อ้าวขึ้นไปซ่อมหลังคา ซ่อมแล้วซ่อมอีก สามสี่วันแล้วยังไม่เสร็จกำลังขึ้นต้นมะพร้าว ตาหน่อยอยู่ข้างล่างตาเลงอยู่ข้างบน เพราะว่าถ้าไม่เอาลงมาทั้งสังกะสีก็จะพัง ถ้าลมพายุมาก็คงจะสักกระยองลงใส่สังกะสี
สังกะสีใหม่หรือเหล็ก
โอ้เก่งเก่งเก่ง
ฮะ